สวัสดีค่ะ เราจะมาพบกับ ช่องน้องเจ้า จันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องมีของเล่นที่สนุกกว่าเดิมมาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูและรับชมกันนะคะ น้องหรือเด็กเล็กสามารถดูกันได้ ถ้าเราดูรูปแบบนี้มันจะดูเหมือนง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยค่ะ มันจะยากมาก คนเพิ่งต่อใหม่ ๆ ไม่ได้จำต่อเองก่อนไม่ได้นะคะ คนเพิ่งเจอใหม่ ๆ จะต้องใช้ตัวเป็นตัวข้างหลังจะบอกข้อความต้องทำตามไปนะคะ ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่2จะกลับด้านก่อนนะคะ แล้วเราก็ต้องต่อแล้วก็พอนานๆถ้าเราจำได้เราก็ ต่อ นะคะ
โชว์ให้กล้องดูหันให้กล้องดูนี่
นะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยแหละถ้าเราจำได้ นะคะ เราเนี่ยก็จำดูวันนี้เราก็ต้องต่อฟบๆเลยนะคะ แต่ถ้าเราจำไม่ได้สามารถไปดูใหม่ก่อนนะคะแล้วถ้าเราจำได้ใหม่ก็ดูนี่นะคะ
แล้วนี้ก็มีการ์ดให้เราเลือกใช่ไหมว่าจะตอบเป็นรูปแบบไหนคลี่ๆให้เพื่อนๆดูแล้ว
ใช่ค่ะมีเยอะมากเลยค่ะ มันมีเยอะมากเลยนะคะ
มีทั้งหมดกี่แบบคะ60
60 แบบนะคะ
มี 60แบบเลยดูลองดูสิเลือกเอาเลยชอบรูปไหนก็เลือกแล้วก็มาต่อได้เลย
ใช่ค่ะ แต่คนที่เพิ่งคุ้นเคยใหม่ๆ ถ้าชอบลูกไหนก็ต้องดูด้านข้อความด้านหลังเหมือนที่น้องบอกไว้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวน้องลองเลือกสักรูปมาที่ลองต่อสักเล่นๆกันสักหนึ่งรูป
อะค่ะ
นี่คือรูปอะไรน้องลองต่อดูก่อนให้น้องลองต่อเองอ่ะเหมือนอย่างนี้น้องก็จะต่อเป็นรูป เหมือนอะไรงู
งูค่ะ
นี่
อ
คือตรงนี้เขาก็จะไม่มีบอกด้านหน้าน้องก็ต้องลองต่อด้วยตัวเองอ่ะน้องลองทำดูสิน้องจะต่อเป็นงูได้หรือเปล่า
ืม
อันนี้เป็นหู
ลองทำดูเลย
เสร็จแล้วค่ะงู
นะอู้ใกล้เคียง ดูสิเหมือนกันไหม
อืม
จึง เหมือนไหม
ไม่เหมือน 100% ค่ะ
ไม่เหมือน 100% แต่ก็ใกล้เคียงเราสามารถมองดูออกเป็นรูปงูได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่างูมันจะขดตัวแล้วก็เลื้อยไปอยู่จิก
อันนี้เหมือนกับถ้าเราทำผิดเราก็ต้องทำใหม่เรื่อยๆจนกว่าจะถูกใช่ไหม
ตามได้เลย ใช่ค่ะ
หรือถ้าเกิดทำไม่ได้ก็มีเฉลยด้านหลังที่น้องบอกใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
มีเฉลยดูแต่ถ้าอยากสนุกเราไม่ต้องดูเฉลยดีกว่าเนาะก็ต้องคิดเองจนกว่าจะทำได้เนาะ
ได้ค่ะ ทีนี้ตามป้าป๋า น้องพอดีว่าน้องจะไม่เก่งค่ะ
งั้นลองเลือกรูปให้ป่ารูปหนึ่งแต่เอารูปไหนดี
หลับตาหลับตาเลือกอ่ะหลับตาเลือก
เอารูปไหนดี <laughs> ไหน รูปนี้โอ้โห
ยากไหม
ยากค่ะมันแบบหยกหยิกนะคะ
แยกหน่อยเปลี่ยนเอาเป็นรูปที่น่ารักดีกว่า
เอาที่แบบง่ายสุดๆก่อนตอนนี้ค่ะ
เนี่ยรูปนี้ที่เราเคยต่อกันเราเคยต่อแล้วน่าจะพอได้อยู่จะได้เพื่อนๆจะได้เห็นภาพเนาะนี่เป็นรูปเหมือนก็อดซิลล่าใช่ไหม
ไม่
ใช่ก็อดซิลล่าไหมก็อดซิลล่า
ใช่ค่ะมันคือไดโนเสาร์ค่ะไดโนเสาร์คอยาวนั่งค่ะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวไดโนเสาร์ชนิดนี้น้องรู้จักมันแล้วมันไม่กินคนด้วยนะคะ
อ๋อ
แบล็คิโอซอรัส
อ๋อโอเคน้องพูดไประหว่างน้องพูดป้าป๋าก็ต่อไปเรื่อยๆ
โอเค
ได้ค่ะ
คุยกับเพื่อนๆไปก่อนว่ายังไงมั่ง
เพื่อนๆถ้าอยากต่อรูปนี้ต้องเฉลยดูด้านหลังนะคะเพื่อนๆมาดูข้างล่างเดี๋ยวป้าป๋าเห็น
ไปดูข้างล่างจะมีเฉลยอยู่ข้างหลังนะ
โอเค ดูซิป้าป๋าจะใช้เวลาต่อขนาดไหน
เฮ้
เอ้า
ดูซิถูกไหม
เปรียบเทียบกันหน่อย ถูกต้องไหม
เดี๋ยวน้องขอดูด้านนอกก่อน
เดี๋ยวหัดให้ตา
ถูกต้องค่ะ
เย
เย้
ที่ได้เพราะป้าป๋าเคยต่อแล้วรูปนี้เลยรู้
้
นี่ประมาณนี้
โอเคนะคะต่อไปรูปนี้ค่ะ
รูปมันโอ้โห ยากจัง
เอาง่ายๆเอาง่ายๆอ่ะ
มันยากมากเลยอ่ะ
รูปเดิมอีกแล้ว
เฮ้ยมีเป็นรูปรูบิกด้วยดูที่นี่
รูบิก
รูบิกก็มี
เพื่อนๆอยากต่อรูบิกได้นะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวน้องให้ดูต้นเฉลยข้างล่างก่อนค่ะ
อืม
นี่แหละก็ประมาณนี้นี่เรารีวิวให้ดูคร่าวๆเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
น้องลองต่อดูไหมรูบิก <laughs> ไม่เหรอ
ค่ะ
โอเคนี่แหละของเล่นตัวนี้ชื่อว่า Block by Block
อ่ะ
บล็อกปลายบล็อกเดี๋ยวน้องนะคะจะมาสามารถต่อเล่นเพื่อนๆใครอยากต่อเล่นสามารถต่อได้นะคะ
อ๋อก็คือเราไม่ต้องดูรูปตามนี้อย่างเดียวก็ได้เราคิดเองก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องลองต่อสักรูปหนึ่งสิ
น้องลองจินตนาการแล้วบอก
ว่าน้องคิดเองออกมาจะเป็นรูปอะไร นี่ดูมุมหน้านี้จะได้เห็นน้องต่อ
มันจะมีรูนะคะเวลาเราต่อมันจะเป็นรูปรูของสวยๆนะคะเพื่อนๆต้องดูนะคะนี่ค่ะเป็นรูเล็กๆอยู่
อ๋อ
เวลาน้องต่อเนี่ยน้องก็เคยเห็นอยู่ทุกครั้งค่ะ รูพวกนี้มันต้องขึ้นอยู่ตลอดมันถ้ามันไม่ขึ้นมันก็จะขึ้นมาเป็นรูปไม่ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คือรูปอะไรคะ
รูป
รูปอะไรยังไม่ได้คิดต่อก่อนยังไม่ได้คิดคิดออกแล้วมองดูคล้ายๆรูปอะไรลองคิดดู
รูปเครื่องบินค่ะ
โอ้เครื่องบิน
เครื่องบินอยู่
ในหัวในหางยังมาป่ามองไม่เห็นออกเลย
นี่หัวนี่หาง
โอ้ โหสุดยอดมาก
นี่ที่ทางเข้าไปแล้วก็นี้ที่นั่งแล้วนี่ก็หาง
โอ้เก่งมากเลยค่ะเย้
แล้วก็นี้
โอเค อ่ะ ทุกปิดรายการได้
โอเคนะคะ เพื่อนๆสามารถดูในช่องวิดีโอน้องในช่องเจ้าจันทราได้นะคะช่องเด็กเด็กรีวิวของเล่นค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวยๆ
อย่าลืมกดติดตามนะคะใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ